สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทวดาออนทัวร์ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ มื้อนี้ก็มา ขนข้าวครับ ครับเอาใส่ขี้อายครับ จักสิออกไหวหรือบ่ละทางก็ได้ ข้าวสดเนาะนักเนี่ย เอาคูปต้าเผาเดียวไปทอยเอาอยู่กลางไห่ กลางไห่นาบ่ นี่เนาะครับก็ได้ทีมงานนกขุมอืดมาเพิ่มหลายคนแล้วครับ แต่ทีมงานนกขุมอืดครับ มาเพิ่ม เออเออเออเดี๋ยวจะเอาดอก นักเนาะเขาเปียก เอามาตากอยู่วัดพุ่นละครับ อยู่เดินวัดพุ่นละบองเสียงอีสานลงพุ่นละ จากสองสามแดด เออซุ่มซุ่มนี่นะเขา เขาอันเขาหญ้าเบิดซุ่มนี่นะแยก เออแยกทั้งเทิงโลดเนี่ย เขาปนหญ้า สำเกียวหญ้านะให้ตีนเป็ดนะ สีออกมานี่มีแต่หญ้าเฮ้ย เจ้าขึ้นนี่แตกบ่กระติกน้ำเนี่ย ไปครับที่นี่พ่อกันอยู่เฮือนพุ่นละครับอยู่วัดพุ่นละ เดี๋ยวจะเอาลงไปตากอยู่วัดเนาะ ไปสองสิงนี่เมื่อ นี่เนาะครับก็เพิ่งมาฮอดวัดครับ สิมาตากข้าวเนาะ มีแต่ข้าวรถเกี่ยวครับมาตากเลยนะ ใส่คูปต้าเผาเดียวมาประมาณเศร้ากระสอบ นี่ก็ถ้าเลี้ยงใส่ดีๆมันก็สิเบิดอยู่แต่ว่าทางมันบ่ดีก็เลยบดหยัดมายัดมันตกครับ เสียงอีสานก็นี่แหละหันหน้ามาทางนี้แหละครับ ตั้งห้านวางนี้แหละผมไม่ได้ลงมาเบิ่งดอก ว่าค้าขายของเนาะ เดี๋ยวถ้าทีมงานนกขุมอืดมาก่อนครับ เดี๋ยวสิมาตากเข่าซอยกัน นี่นะครับทีมงานผ่านมาครบแล้วครับ ทีมงานนกขุมอืดมาแล้วครับ กำลังตากเข่า ว่าสิตากวางแดดสองแดดนี่แหละครับ พอมันแห้งเนี่ย หืม บ่บ่ได้ นะครับ แยงบ่พอครับมันก็หนาแน่ แล้วจะได้ไปหาแยงมาอีกครับ
เอาแยงอีก
โอ้โห เขียวมันลืมหมดตัวนี้นะ ใส่หญ้า ครับ ตัวนี้มันให้หญ้าครับ ให้หญ้าหลายๆนะ แต่ว่าซุ้มนี้มันก็เกลี้ยงดีครับซุ้มนี้ งามเลยมันบ่ค่อยมีหญ้าเลย เกลี้ยงดีเนาะ แต่ว่าซุ้มนี้มันก็เขียวมันลืมนะครับซุ้ม หญ้าหลายแน่ซุ้มนี้ มันให้หญ้าเนาะมันมีแต่ในหญ้า
อ้าวแล้วยังพ้องวะ โอ้เร็วเลย ตอนสุดท้าย บ่ปานใดดอก เมียบ่อยากงามมัน
ตัวนี้คนละสีเลยน่าจะขาวเจ้าครับตัวนี้ สีออกขาวๆเนาะ งาม โอ้แดดเลย ได้ได้ ไปครับไปเฮือนครับบัดตานี่ หากินข้าวอยู่เฮือนพุ่นแหละ เดี๋ยวสิ เก็บกระสอบก่อนครับเนาะไป เฮือนพุ่นละครับ กินข้าวก่อน นี่ครับก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะ โอ้
ยังว่ามันสาวไปยืมเมืองปลากับเค้ก
สี่สิบครับ เมนูอย่างนี้สุกเล็ก
มาเบิ่นเวทเบิ่นอีกลงไปอีก
มีปัญญาเอามัน
มีปัญญามัน
อะไรครับ
ก้อยเนื้อครับกับผัด ไตไก่
ผมพักก็มีเด้อ
สมผักก็มี
แม่นไปอยู่ไปยัง
ทีมงานนกคุมครับ
ในขีดตัวน้อยดับแค่ตาย
นี่รองหัวหน้าเพิ่นมา หัวหน้าไปเฮ็ดเถียงอยู่ มามาครับกินข้าวนำกัน ถอนก่อน
กินคอยนี่ได้ ลง
อืม
ไปแต่ปาก
หวานเป็นหวาน
ไปเลย
แปรงฟันมายาเหนียว
เฮ็ด
ก่อนก่อน
อืม
อ้าย
อืม
ไม่เขาหรอก
เนี่ยตะลงพี่น้องไปกินข้าวพร้อมไปกิน
ปลาหลายบ่สิไปหาปลาบ่นั่น
เด้อพอบ่นให้พักแรงๆว่ะ
โอ้บบะบบะอยู่
น้อง นั่นน่ะบ่
กินได้สองกินได้ข้าวหมดแล้ว
โอ้ยตกเกียวแล้วนะ
มันแห้งก่อนเด้อ
น้ำมันบ่หลาย
ไปหลีกินผู้เดียวมันให้เขากินน้ำ
มันก็บ่ละ
ทีแล้วก็หนึ่งกินผู้เดียว <laughs> ก็หายเนาะ
นึกออกให้นะ
โอ้ยทาน
นึกออกให้นะ
หายไปหนึ่ง
เจ้าฮะ
อันยัง
เพชร
ซีไปหาอีก
ยังไม่หมดหลับเนาะผมอยู่ว่าเป็น
มันเป็นเราวะ
ผมเนี่ย
มันเย็นนะมันคือกระปับกระปับตลอด
ข้านว่า
ไว้เอามาแก้มไม่ได้เนี่ยสวรรค์
มันสูเก็บกุ้งเนี่ย
เนี่ยสวรรค์เอามาแก้มไม่ได้
คนเอาไปให้
เจ็บมันบุดิ่ง
เนี่ยสวรรค์เธอ
ไหน
คือที่โต๊ะโต
โอ้
ทั่วเรียบร้อย
เธอเอาไปใช้บัตรนี่
จักเอาไปทาง ตัดพูดกันไป
อันนี้ก็เนี่ยสวรรค์บ่นี่ก็ได้
เออ เห็นแล้ว
อ๋อ ยังทอดบ่นะ
กินอยู่เว้ย โอ้ย
รับรับได้ที่เปิด
ไม่
ได้
อืมเอาเรื่อง
แสดงว่านอนรับแล้ว
บ่หลับ
โอ้มันเป็น โอ้
จะน่ากินอยู่บ่น่ะ อ๋อ
ยันเต็มโตกินคือเรา
มีพ้น
เห็นแล้วเท่า
จันเปียกได้กินอยู่บ่
เท่าแพงแปดเนี่ย
ได้อยู่
พระ
เฮ็ดบ่ได้ยินบ่
เต็มขอนะลงไปเที่ยงพญาอึ้งช่วงแต่ยังเป็นรุ่นแล้ว เราถอดออกแล้วปั๊บเรากินเซ้ยเราว่าไม่เกี่ยวกันเราว่า
มันดีใจดอก
เราว่า
มันยังกว้างได้กินอยู่บ่พระเต็มคอน่ะ
นี่
<laughs>
แต่แรกๆกันเราบกินบันมาช่วงหลังเวียกไก่มาช่วงกันเลย อดบ่ได้เด้อคือกันเรากันแน่ว่า แน่ เยี่ยงเดือนเนาะ
เดี๋ยว บัดมื้อเอาข้าวขึ้นเล้าจั่งหา แนวมานั่นใหม่
ไม่ใช่หรอบอกเรื่อง มือมือ
ถ้าตากอีกมื้อนี้ก็มื้อเลาว่ามื้ออื่น
อืม
ประมาณ
ช่วงแรกแล้ว
ค่ำค่ำ
มือเนี่ย
<laughs> สี่โมง
ต้องบ่ายตอนบ่ายป่ะ
เออประมาณ
อืม
มันจะไปร่วมยางแล้วตอนเช้า
มือ อืมมือไปนำ
เออตอนบ่ายก็ อันนั้นไปเอายางไปแล้วอันนั้นยางแล้ว สิบ่เมื่อยบ่ล่ะ
เออเนาะ
มื้ออื่นก็มื้อฮื้อเท่านั้นตั่ว
อืม
เจ้าของก็มื้อแลงว่าสิเข้าเบิดสวน
มื้อก็แดดนึงมื้ออื่นก็ท้องแดดก็บ่าย ก็ได้บ่หยัง
ถ้ามันบดดิ
อืม
บ่แดด
บดกัน
ถ้ามันแดดนะ
เออแน่
แดดเดียว
ถ้ามันแดดนะนี่นะอุกโลดถ้ามันแดดนี่ยอมคือกันเด้อ
ถ้าอยู่คนบ่ตกกอมาที่แปดเนาะลิดอยู่
ตาก
ตกเด้วานคืน
ซั้นก็หาไก่มาอบ แต่เป็ดนี่บ่มักปานใดเจ้าของบ่แม่นว่าเว้าดอก ถ้าต้มก็ซดแต่น้ำมันได้ เป็นจั่งใดเป็ด
โอ้มันมันแม่นได้ขายเฮือนนี่สิเอาหมูมาให้มันบ่ได้ขายตัวนี้ ตัวน้อยมันยาก
โอ้ยกินดีครับ
รอบหน้า
อบไก่นี่ก็ได้การอยู่ดอก ไก่จัก สองตัวนี่
จะกุ้งมาอยู่บ่
เฮ็ดหน้าได้มาอยู่
โอ้ยลองว่า น้องอะไรแล้ว
ฮะนี่ไง
โละแล้ว
จานหน้าสิไปทางใดบัดนี้
เฮ็ดเวียก
ไปไสบัด ตึงแล้วนี่เนาะ <laughs> เริ่มตึงแล้ว
ยังว่าเฮ็ดเวียกจงใจจ้อยๆสิโดนเฮือน
ไปหาปลาบ่
ไปบ่
เด้อ
หากิจการเลยน่ะ
อืมพักผ่อนแหน
ก็ไอ้ป่ลาเนี่ยมันก็
ตอนนี้ลงน้ำมาจังหนาวแล้วเนาะ
อืม
อืม
เตรียมพร้อมมื้อแลง
ปลาคามเรือปั้นมันเฮ็ดมันตายนะโอ้ย
ไปนอน ไปนั่งอยู่ตูบเลาโลดแหละ
อืม
กลางไร่อยู่
เตรียมพร้อมมื้อแลงกูสิเอาจั่งใดมื้อแลง
เสียดายปลาคาม
ใดมื้อแลงกูสิเอาจั่งใด
เรื่องเมื่อไปทุกอย่างนะ เห็นนะพอดีเลยปลามกปลาขาว
เจ้าของก็
เอามาเกลือโดยสี่อย่างเหรอ
กรีดเลยเนาะครึ่งหนึ่ง
มันจะบ่ยากรู้
ฮะ
จะบ่เมื่อ
กรีดครึ่งหนึ่ง
ทางนี้ให้เมียยอดเหรอ แต่เมียทางนี้ยอดเหรอ
เจ้าของก็ว่าสิครึ่งหนึ่งจัก
อ้าวอะไรได้ชื่อมี
สินั่นได้บ่
โอ้ผมไหว
เอาละครับคลิปนี้ก็ขอ
สิบหกที่ไหนยังวะสิบหกเปล่ายังมาจ่ายเขา
ปิดคลิปไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวจังพอกันคลิปหน้าครับผม
นี่ก็ไง
พุละทาขนเข่าขึ้นเล่าพุละ คลิปนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ
กินไหมอยู่
มานั่ง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเทวดาออนทัวร์ครับสวัสดีครับ